สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นมุม เลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงปลาค่ะทุกคน เป็นมุมเลี้ยงปลา พอดี เลี้ยงปลาด้วยทำงาน สวนด้วย ทำสวนกระท่อมด้วย แล้วก็ทำออนไลน์ด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็มีออนไลน์อยู่ด้วย คือเป็นกระเป๋าที่สองที่เราทำ แล้วถามว่าประสบความสำเร็จไหม คือ ประสบความสำเร็จทั้งสองอย่างค่ะ คือออนไลน์เป็นกระเป๋าที่สอง ช็อปจินิกอะค่ะ ทำช็อปจินิก จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟในบ้าน แล้วก็ซื้อบัตรเติมน้ำมัน มีแก๊ป มีลาซาด้า มีช้อปปี้อยู่ในนั้นค่ะ ก็คือเราก็ทำ ควบคู่ไปกับงานนี่ค่ะ ทำกับงานสวน ก็คือจะมีสวนกระท่อมเห็นไหมคะทุกคน คือตรงนี้เป็นมุมที่แบบเรามาทำ มาเลี้ยงปลา มา ดูปลา มาดูนา ก็จะมีนาข้าว ครบวงจรค่ะ แล้วก็ส่วนตรงโน้นนะคะ จะเป็นสวนผัก ก็คือปลูกไว้ทานเองที่บ้าน ถ้าเหลือจริงๆถึงจะขาย ส่วนใหญ่ก็จะปลูกทานเองค่ะ อันนี้ช่วงบรรยากาศเช้าๆ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรง แรงแป๊บเดียว แต่ก็มีน้ำแฉะๆอยู่ <coughs> ประทานโทษค่ะ ก็คือตรงเนี้ย จะเป็นบ่อเลี้ยงปลา คือปลารวมค่ะ ปลารวม จะเป็นปลาบึก ปลานิล ปลาดุก แล้วก็ปลาเทโพ ปลาช่อน ปลาหมอ จะเป็นปลารวม มีปลาตะเพียน ก็คือมีหลายๆปลา เห็นไหมคะ ลูกปลานิล ลูกปลานิลเขาลอย ลอยอยู่ในน้ำ นั่นค่ะ ก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ